ครับน้ำตาลสูตรโบราณอร่อยนะครับ ขอบคุณครับหมูทอด50แวะชิมก่อนครับขวดละ20 5ขวดแถม1ครับ
ก็ขวดละ 20 บาทนะคะเพื่อนๆ 5 ขวดแถม 1
น้ำตาลสูตรโบราณครับ
หรือว่าจะเป็นแบบตักในโอ่งก็ได้นะคะ ถ้าตักในโอ่งก็
รับแก้วไหนดีครับแก้วเล็กแก้วใหญ่ครับ
มีแก้วละ 20 บาท 30 บาทค่ะ
ได้ครับหยิบเลยครับขอบคุณมากนะครับรอบกลางวันยังอยู่นะครับ ฝากกดไลค์แฟนเพจไว้ด้วยนะครับครับของแท้อร่อยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ริศอยู่ที่ตลาดนัดกรมปศุสัตว์นะคะ
แวะชิมน้ำตาลสูตรโบราณดูครับ
ตลาดนัดกรมปศุสัตว์เขาจะอยู่ตรง BTS พญาไทค่ะเพื่อนๆ วันนี้
แวะชิมก่อนครับ
ริศพาเพื่อนๆมาร้านโคตรน้ำตาลสดบ้านแพ้วนะคะ ร้านนี้เป็นน้ำตาลสดแท้ รสชาติอร่อยมาก
น้ำตาลสูตรโบราณครับแวะชิมก่อนครับได้ครับ
น้องคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็เป็นน้ำตาลสด อันนี้ริศเคยกินแล้วริศไปกินที่อร่อยมาก
ได้ครับอร่อย ครับ
พี่ไปกินที่ตลาดนัดหลังวัดราชนัดดาค่ะ
แวะชิมก่อนครับของแท้อร่อยนะครับ สูตรโบราณนะครับ น้ำตาลสูตรโบราณครับแวะชิมก่อนครับ แวะชิมก่อนนะครับ
ตาลสดแก้วหนึ่ง กินเอา 20 บาทอ่ะ
ได้ครับ
เจ้านี้อร่อยเพื่อนๆ น้ำตาลสดแท้ๆเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะหวานไม่แหลม แล้วก็จะมีความมันๆหอมมันนะคะ
แวะชิมก่อนนะครับ
น้ำตาลสดแท้
เชิญค่ะ
น้ำตาลสูตรโบราณนะครับใช้ปูนแดงไม้พยอมต้มอยู่นะครับ
ใช้อะไรต้มนะคะ
ใช้ปูนแดงไม้พยอม
แดงกับไม้พะยอมอะค่ะ
ไม้พยอมก็จะให้ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะ
มันใช้แทนการถนอมอาหารนะคะเพราะปกติทุกวันนี้ใส่สารกันบูดเนาะแต่ว่าถ้าคนโบราณเขาจะใช้
อ๋อ
น้ำตาลสูตรโบราณครับ
เป็นปูนแดงกับไม้
ใช้ปูนแดง
แวะชิมมันก่อนครับ
พะยอมอะค่ะ คือไม้พะยอมเนี่ยมันจะช่วยเรื่องพวกสุขภาพแต่ปูนแดงนี่มันเป็นการถนอมอาหารเพราะว่าคนโบราณอะเขาหาพวกสารกันบูดไม่ได้เขาก็ต้องใช้ปูนแดงในการถนอมอาหาร
อ๋อ ค่ะ เขาใส่ลงไปในนั้นเลย
เวลาที่เขาต้มอะค่ะ
เขาต้มเขาจะใส่ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่
กินค่ะ
สูตรโบราณอร่อยนะครับ
เป็นโคตรน้ำตาลสดแต่รสชาติหอมหวาน
ใช่ครับ
หอมหวานแล้วก็มีความละมุนอะนะ
ครับ แวะชิมน้ำตาลสูตรโบราณก่อนครับ
อย่างแก้วใหญ่ๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆ กินหมดนะไม่ใช่ไม่หมด เพราะว่ามันอร่อยมันจะจิบๆได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ชื่นใจ อันนี้เป็นโอ่งอะไรอะคะ เป็นดินเผานะคะ เก็บความเย็นได้
ใช่ครับ
ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบนะครับ
หอมนะคะเพื่อนๆ
ร้านอาหารนะครับ เวลาขายของช่วยใส่ถุงมือด้วยนะครับ เวลาทำอาหารนะครับ
โอเค
สวมใส่แมสตลอดเวลานะครับ
นี่นะเพื่อนๆกลิ่นเขาจะหอมหวานแล้วก็หวานละมุนนะคะหวานแบบมีเอกลักษณ์นะคะ
ขณะอยู่ในตลาดนะครับขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
แวะชิมก่อนครับ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ กระบวยกะลามะพร้าวนี่นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยนะครูให้ทำ มีแก้วละเท่าไหร่บ้างคะน้อง
มี20กับ30อะครับ
20กับ30ถ้า30ก็จะเป็นแก้วแบบไหนคะ
ก็เป็นแก้วใหญ่นั้นนะครับแก้ว 30
อ๋ออ้าว30
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็มีแก้วเล็กๆอย่างนี้
โถ่เอ้ยพี่กินให้หมด <laughs> เอาค่ะนี่เปิดบิน
ขอบคุณครับ
มี20 บาทกับ30 บาทนะคะ
20 กับ 30อะครับ ถ้า20อย่างนี้ก็จะเป็น2ตักอะครับ มันเป็นตักละ10อะครับอย่างนี้2 ตัก
อ๋อ
แล้วอย่างเงี้ยจะเป็น3ตักอะครับก็30 บาท
ว่าพี่กินพุงกลาง <laughs> ก็น้องไปตลาดไหนบ้างอะคะ
ครับ ก็มีที่คลองสานแล้วก็มีที่กรมปศุสัตว์อะครับ
กรมปศุสัตว์ก็วัน
วันศุกร์ครับผม
ศุกร์วันจันทร์มาไหม
วันจันทร์ไปกองทัพไทยอะครับ
กองทัพไทยนะคะ
ครับผม
วันอังคารไป
วันอังคารมีคลองสานนะครับ
คลองสานนี่ตลาดตอนช่วงไหนอะคะ
ช่วงเช้าอะครับ
ช่วงเช้านะ
ครับผม
วันพุธล่ะคะ
วันพุธก็ยังไม่มีอะครับแล้วก็มีตลาดเย็นนะครับตรงอิมพีเรียลสำโรงอะครับ
ค่ะ อิมพีเรียลสำโรงช่วงเย็นนะคะ
ครับผมช่วงเย็นนะครับ
พฤหัส
วันพฤหัสก็ยังไม่มีที่
ไปไหน อ๋อยังไม่มีนะคะก็เวียนไปตามตลาดด้วย
ใช่ครับวนไปเรื่อยๆได้
เผื่อเพื่อนๆจัดเบรกหรือออกงานอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำตาลสดไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับเอาไปได้ครับ
น้ำตาลสดเจ้านี้รสชาติอร่อยนะคะเพื่อนๆหอมหอมแล้วก็มีความละมุนอ่ะ
ครับ
เขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะน้ำตาลสดจริงๆเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนน้ำตาลที่เป็นแบบน้ำตาลผสมน้ำตาลนะคะ
ครับแก้วไหนดี ใช่ครับ
ที่ผสมน้ำตาลเขาจะหวานแหลมๆมานะ
ใช่
ต้องลองมากินเจ้านี้นะคะริทแนะนำนะ
ครับ
ก็เอาไปเลี้ยงก็ได้เลี้ยงคนแก่ออกงานงานบุญงานทานอะไรแบบนี้ได้นะคะ
ใช่ครับตักบาตรอะไรได้หมดนะครับ ครับ
พี่รบกวนเบอร์โทรนิดนึงเผื่อใครโทรสั่งค่ะ
ใช่พี่
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร 0917265577นะครับ
เพื่อนๆนะคะโคตรน้ำตาลสดนะคะอร่อยนะคะริทแนะนำเลยร้านเนี้ยก็คือไปกินมาแล้วแล้วตามมารีวิว
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> ตามมารีวิวเพราะวันนั้นของน้องเขาหมด
วันที่แล้วของหมดใช่ครับ
ใช่ค่ะของเขาจะหมดแล้วนะคะก็ริทไปที่ตลาดนัดหลังวัดราชนัดดานะคะไปเจอน้องเขาแล้วก็ซื้อชิมแล้วอร่อย
ครับ
ของหมดก็วันนี้มาใกล้ๆบ้านริทนะคะก็คือกรมปศุสัตว์พญาไทก็เลยแวะมาหานะคะ
แวะกันก่อนครับน้ำตาลสูตรโบราณครับครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรกระบวยใช่ไหมกระบวยกะลามะพร้าวนะเนี่ย
กระบวยครับ ใช่ครับ
เมื่อสมัยเด็กๆนะคะเชิญนะคะอร่อยนะคะเจ้านี้รับประกันเลย
แวะชิมนะครับมีแก้วเล็กแก้วใหญ่ครับ 20 30ครับ
ชิมเลยชิมเลยรับประกัน
ขวดละ20 5ขวดแถมหนึ่งอะครับ ของอร่อยครับสูตรโบราณนะครับมีใช้ปูนแดงไม้พยอมต้มอยู่ครับเอาไป3ขวด50
อร่อยค่ะ
บาทครับ
เชิญค่ะแล้วจะติดใจนะคะลองชิมดูก่อน
ของอร่อยครับแวะชิมก่อนครับ
เจ้านี้อร่อยจริงๆค่ะ
แวะชิมก่อนครับน้ำตาลสดครับสูตรโบราณครับ
เพื่อนๆคะริศฝากร้านโคตรน้ำตาลสดบ้านแพ้วเอาไว้ด้วยนะคะ
น้ำตาลสูตรโบราณครับแวะชิมก่อนครับแก้วเล็กแก้วใหญ่ดีครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆจะ เอาไปออกงานจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาหรือว่าจัดเบรกนะคะ
แก้วเล็กนะครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลสดแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็ ชื่นใจด้วย
20เองครับ
ถ้าเราเจอของแท้เนี่ยชื่นใจนะคะ
น้ำตาลสูตรโบราณนะครับแวะชิมก่อนครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ20 บาทนะคะ
รอบกลางวันผมยังอยู่นะครับแนะนำลูกค้าด้วยนะครับ